ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้เรามาติดตามสถานการณ์โควิด -19 ล่าสุดในประเทศไทย 13 สิงหาคม 2564 และข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโควิด -19 ที่สำคัญสำคัญประจำวันนี้นะครับ วันนี้นะครับผู้ติดเชื้อสูงเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับ 23,418 รายนะครับแล้วก็มีผู้ป่วยที่หายกลับบ้านและกลับไปรักษาตัวที่บ้าน 20,083 รายนะครับวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อมากกว่าผู้ป่วยที่หายกลับบ้านนะครับ และขอแสดงความเสียใจนะครับวันนี้มีผู้เสียชีวิตจากโควิดเพิ่มขึ้นเนี่ย184 รายนะครับทำให้ผู้ป่วยสะสมของประเทศไทยตั้งแต่ 1 เมษายน 64 มาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ 834,326 รายนะครับผู้ป่วยสะสม หายสะสมนะครับ 616,458 รายและกำลังรักษาอยู่ในโรงพยาบาล 212,179 รายนี่เป็นสถานการณ์ณวันที่ 13 สิงหาคม 2564 นะครับต่อมาเรามาดูสถานการณ์ใน 10 จังหวัดอันดับผู้ติดเชื้อสูงสุดนะครับซึ่งเป็นข้อมูลเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมนะครับอันดับ 1 กรุงเทพมหานคร 4,854 ราย 2 สมุทรสาคร 1,779 ราย 3 สมุทรปราการ 1,736 4 ชลบุรี 1,666 5 นนทบุรี 729 6 ศรีสะเกษ 623 7 นครปฐม 621 8 อุบลราชธานี 477 9 บุรีรัมย์ 441 10 พระนครศรีอยุธยา 410 รายนี่เป็น 10 อันดับสูงสุดประจำวันที่ 12 สิงหาคม 2564 นะครับ ข่าวสารต่อมานะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กนะครับสำหรับท่านใดที่พบเห็นเด็กที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับทั้งเป็นผู้ป่วยหรือพ่อแม่ป่วยเสียชีวิตไม่มีผู้ดูแลท่านสามารถติดต่อได้ที่สายด่วนหมายเลข 1330 นะครับในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการเด็กและเยาวชนกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นราชนครินทร์ และยูนิเซฟนะครับเขาได้ร่วมกันจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือเด็กโควิด -19 สำหรับการแจ้งเหตุช่วยเหลือนะครับกรณีเด็กเยาวชนได้รับผลกระทบจากโควิดโดยสามารถแจ้งได้ทาง LINE Save Kids โควิด -19 นะครับ ศูนย์ช่วยเด็กโควิดหรือสามารถแจ้งผ่านช่องทางอื่นๆก็ได้นะครับที่โมบายแอปพลิเคชันคุ้มครองเด็กหรือบ้านพักเด็กและครอบครัวทั้ง77จังหวัดนะครับหรือที่สายด่วนศูนย์ช่วยเหลือสังคมหมายเลข1300กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับและนี่ก็คือข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันที่ 13 สิงหาคม 2564 ของประเทศไทยนะครับ